เริ่มที่กัตตุครับแปลว่าผู้กระทำกัตตุแล้วแปลว่าผู้กระทำอย่างนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม ด้วยตนเองคือสยกตาถูกไหมครับสุทธกัตตาหรือสยกัตตาผู้ทำเองนะครับแล้วก็ใช้ให้ผู้อื่นทำนั่นคือเหตุกตาใช่ไหมครับดังนั้นกัตตุเนี่ยจึงทำเองก็ตามให้ผู้อื่นทำก็ตามเรียกว่ากัตตุสาธนะเหมือนกันไม่ต้องเรียกเหตุกัตตุสาธนะเพราะมันไม่มีครับกัตตุรวมทั้งกัตตุและเหตุกัตตุครับ ในอัตของปฐมาวิภัตติและตติยาวิภัตติปฐมาก็เป็นกัตตุได้ตติยาก็เป็นกัตตุได้ปฐมาเป็นกัตตุทำกิริยากัตตากัตตุวาจกถ้าตติยาไปทำกิริยาที่เป็นกรรมวาจกเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ สำเร็จรูปเป็นกัตตุการกะและเหตุกตุการกะแปลว่าผู้ที่ซึ่งอันก็แล้วแต่ครับผู้ทำผู้ทำเพราะกัตตุเขาแปลว่าผู้ทำครับ ไม่ว่าจะเห็นคำที่เป็นกัตตุอยู่ที่ไหนก็แปลว่าผู้ผู้หมดแหละครับไม่ว่าจะลงวิภัตติอะไรซึ่งผู้ทำผู้ทำผู้ทำทั้งหลายซึ่งผู้ทำซึ่งผู้ทำทั้งหลายนะครับแก่ผู้กระทำแก่ผู้กระทำทั้งหลายในผู้กระทำอย่างเงี้ยกระทำผู้ทำผู้ทำหมดตลอดครับลงวิภัตติไหนก็ช่าง นี่คือเป็นกัตตุนะ ต่อไปครับดูตัวอย่าง นี่ครับ พุชติพุชิพุชติพุชิสติสามการยกมาตัวอย่างเป็นกัตตุและก็เป็นปัจจุบันการ ไม่ต้องเอามาทั้งสามเพราะเรารู้แล้วพุชติแปลว่าผู้ตรัสรู้พุทโธชื่อว่าพุทธะผู้ตรัสรู้นะครับนะครับถ้าแปลกิริยาขยาตแปลว่าย่อมตรัสรู้สำเร็จเป็นพุทโธแปลว่าผู้ตรัสรู้ครับผู้ตรัสรู้เนี่ยก็คือเป็นกัตตุนะครับ ทำกิริยาที่เป็นกัตตุ หรือ ทะทาตีติทายโก ทายกทายกนั่นแหละครับทะทาติย่อมให้อิติเพราะฉะนั้นทายโกชื่อว่าทายโกแปลว่าผู้ให้ชื่อว่าทายก ถ้ามัคคะก็แปลว่าผู้นำมัคคทายกแปลว่าผู้นำถวายทานนะครับ ทายกแปลว่าผู้ให้ทาน มัคคทายกแปลว่าผู้นำในวิธีในให้ทานผู้นำนี่ครับมัคคะแปลว่าผู้นำทางครับนำทางในพิธีกรรมนำทางในวิธีการให้ พารับศีลพากล่าวคำถวายทานพาอุทิศส่วนกุศล อะไรอย่างนี้ครับทั้งหมดเรียกว่าทายโกนี่แหละครับอันนี้แปลว่าผู้หมดนะครับนะครับพุทโธคือใครคือผู้ตรัสรู้เอาแล้วทายโกคือใครคือผู้ให้ นี่เห็นไหมครับต้องมีผู้ผู้มาแล้วครับต้องแปลว่าผู้เพราะเป็นกัตตุสาธนะดังนั้นถ้าเราเห็นพุทโธธัมโมสังโฆหรือว่าไปเห็นทายโกอยู่ที่ไหนนั่นแหละครับเขาผ่านไปจากกัตตุสาธนะครับต้องแปลว่าผู้ครับ